ไม่เจอกันก็ ร่วมๆปีนะครับ นี่ก็เป็นวันนั้น ถ้า FC หรือเพื่อนๆจำได้ครับ ตอนนี้ก็ เป็นต้นแรกที่มาปลูกนะครับ ปลูกเอาฤกษ์เอาชัยวันนั้นก็ ปีที่แล้วแหละครับ ปีที่แล้วก็เนี่ย จำปาทองนะครับ ไม่ได้โตมากนะครับ เพราะว่า เราปลูกแบบฝากฝนนะครับ <laughs> ฝากฟ้านะครับ แต่ว่า ก็ชื่นใจครับ นี่เพิ่งได้กลับมาเยี่ยม ก็ขอให้เขาเติบโตแล้วครับ หลายๆต้นก็ตายไปครับ แต่ต้นแรกยังอยู่นะครับ วันนั้น นะครับ มาถึงผมก็ยิ้มเลยนะครับ สวยนะครับ จำปาทอง ตรงนี้ <coughs> ถ้าดู ทำเลเขาก็ ข้างบนออกจะเป็นเรือนไม้นะครับ แต่ว่าโอเค ตรงนี้ทิศตะวันออกนะครับ ก็มีแสง ส่องมานะครับ เดี๋ยว ตามเป้าหมายเนี่ยก็ถ้าเขาโตกว่านี้อีกหน่อยก็เดี๋ยวจะเอาพวกนี้ออกครับ ตรงนั้นเป็นต้นยางพาราเก่านะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นไม้ป่านะครับ ไม้ บ้านผมเรียกต้นอะไรต้นหลอ นะครับ ก็เอาพวกนี้ออก แต่ว่าอีกสักปีนะครับ เดี๋ยวรอค่อยโตกว่านี้นะครับ ก็ค่อยๆเอาไม้พวกนี้ออก นะครับ ก็สร้างสวนป่า นะครับนั่นทุเรียนบ้าน คุณพ่อตานะครับ มาปลูกไว้ให้ ก็ ต่อยอด อันนี้ไม่ถึงปีนะเพิ่งปลูกเดือนนั้น จำเดือนไม่ได้นะครับ เดือนไหนแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่ารากเดินแล้วก็ ไอ้ ดอกก็น่าจะ รอดแล้วนะครับนี่ ทุเรียนบ้านก็ ห่างกันนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย ก็จัดการตัวเขาเองได้นะครับ นี่ มาดูจำปาทองต้นนี้ โอเคแล้วครับ